ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผมยินข่าวว่าผีเมลูออนมาดึงขาบอกเลขครับท่านผู้ชมเอากบมาให้นํครับ ผีเมลูออนเพิ่นอยากกินต้มกบใส่ผักกะแยงว่าซั่นโอ้ยสั่งแปลกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสั่งแปลกอีหลีครับผีก็อยากกินต้มกบว่าซั่นแต่ที่สำคัญนี่ บอกเลขน้องไม้แก้ว3ตัวอีกครับท่านผู้ชม ผีพ่อลูกก็มาหางวดที่แล้วเนี่ยบอกเลขถูก09เนาะครับท่านผู้ชมเนาะออกจังๆ09ครับ งวดนี้ผีไม่รู้อ่อนมาหาอีกแล้วครับ ได้เลขเด็ดมาฝากว่าซั่นครับสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะงวดวันที่16มิถุนายนพศ2566นี่ครับไปรับชมกับน้องไม้แก้วกันครับ สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะโอ้เฮียนบ่หยุดครับท่านผู้ชม เป็นจังได๋ก็ครับน้องไม้เรื่องเล่าเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับฝันว่าจังไดครับ
ผีแม่ลูกอ่อนมาหาแล้วค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนมาหาแล้ว
ค่ะ
โอ้ครับผม เพิ่นมาว่าจังไดครับเว้าสู่ FC ฟังแหน่
เพิ่นมาดึงขาหนูค่ะ
มาดึงขา
เพิ่นมาดึงขาบอกว่าตื่นตื่นค่ะ
ตื่นดึงขาข้างใดเนาะครับ
ค่ะ ทางซ้ายค่ะ
ข้างซ้ายครับท่านผู้ชมเนาะมาออกกำลังกายครับ <laughs> ดึงขาข้างซ้ายเออ ดึงขาให้ตื่นทันที
ค่ะ เพิ่นมาบอกว่า เอา กบไปต้มให้กินนะคะ
เอากบไปต้ม
ค่ะ เอากบไปต้มให้เพิ่นกินนะคะ
ครับผม
เพิ่นบอกค่ะ แล้วเพิ่นก็ยื่นถุงกบมาให้หนูค่ะ
ยื่นถุงกบมาให้เลย
ค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าเอาผักขะแยงเยอะๆค่ะหอมๆ
ป๊าดถูกพี่เมลูอ่อนบ่ครับ
ค่ะ
ใส่ผักกะแยงได้หลาย
ค่ะ
โอ้ครับผม จังไดอีกครับบัดนี้
หนูก็บ่รู้คือกันค่ะว่ากบมันกี่โตเพิ่นบอกว่าเอากบไปหลายโตอยู่เด้อเพิ่นบอก
กบหลายตัวอยู่
ค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วจะบอกเลขค่ะ
เป็นการแลกเปลี่ยนจะบอกเลข
ค่ะ
ครับผม โอ้คือดีแต่ว่านะครับ FC เนาะ เพิ่นบอกตัวไหนล่ะครับเพิ่นบอกเลขจักตัวครับน้องไม้แก้ว
เพิ่นบอกสามโตค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอก039ค่ะ
039
ค่ะ
เพิ่นเว้าออกเลยบ่ครับหรือจดใส่กระดาษ
เพิ่นบอกออกมาเลยค่ะ
เพิ่นเว้าออกมาเลยเนาะโอ้เดี๋ยวยับเข้าใกล้ๆก่อนครับเสียงอาจจะบ่ฮู้ยิน เพิ่นมาออกกำลังกาย อยากกินต้มกบกบจำนวนจักตัวก็บ่ฮู้
ค่ะ
ครับเพิ่นได้บอกว่าเพิ่นซื้อมาจักบาทเพิ่นได้บอกบ่
บ่ได้บอกค่ะ
บ่ได้บอก
ค่ะเพิ่นบอกแค่ว่าต้มกบให้แหน่ ใส่ผักขะแยงเยอะๆเดี๋ยวเพิ่นบอกเลขค่ะ
โอ้ <laughs> โอ้เก่งหลายนะครับ FC เนาะงวดที่ผ่านมาเขาจังๆครับท่านผู้ชมเนาะ ผีผู้ชาย
ผีพ่อลูก
ผีพ่อลูกบ่เออผีพ่อลูกขับ
ค่ะ
ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์แหกโค้งเนาะ
ค่ะ
ผีพ่อลูกขี่มอเตอร์ไซค์แหกโค้งมาบอกเลขตัวไหนน้องไม้แก้วจำได้บ่
จำได้อยู่ค่ะ
อืม
920ค่ะ
โอ้งวดที่เพิ่นบอก920บ่ครับ
ค่ะ
อืม
กับ ตัวเลขสองตัวค่ะ
ตัวไหนครับ
45ค่ะ
45เนาะ
ค่ะ
โอ้เก่งหลายครับผมเก่งหลาย
เพิ่นบอกงวดวันที่16มิถุนายน66นี่เนาะค่ะน้องไม้แก้วเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่างวดก่อนเพิ่นก็บอกเข้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกตัวใดน้องไม้แก้วจำได้บ่คะ
จำได้อยู่ค่ะ
งวดก่อน
อืม
ตัวใดคะน้องไม้แก้ว
905ค่ะ
อืม
905งวดก่อนเพิ่นบอก905เนาะ งวดนี้ก็เอาลองไปเสี่ยงเบิ่งครับเพราะว่าเพิ่นมาบอกอีกแล้วครับ920กับเลข2ตัวถึง45เลข3ตัวผีแม่ลูกอ่อนนี่ก็คือ039ครับท่านผู้ชมเนาะ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับน้องไม้แก้วลองเบิ่งครับ บัดนี้ผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นมาว่าจังไดอีกบ่
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดค่ะ เพิ่นก็ไปกับลูกเพิ่นเลยค่ะ
ไปกับลูกเพิ่นเลย
ค่ะ
หายแวบไปเลยเนาะ
ที่นี่เพิ่นมาหายแล้วค่ะ
เอ้อบ่หายบ่ครับ
ค่ะ ที่นี่เพิ่นเดินไปค่ะ
เพิ่นเดินไปเลย
ค่ะ
เดินไปไสล่ะครับ
เดินออกไปค่ะ เดินออกไปจากห้องหนู แต่ว่าห้องเดินออกไป
โอ้
แต่ว่าใกล้ถึงประตูเพิ่นก็หาย เพิ่นก็ออกล่างๆหายเลยค่ะ
โอ้ครับออกล่างๆหายเลยเนาะครับเนาะ เอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับน้องไม้แก้วเพิ่นมาบอกอีกแล้ว เนาะครับบัดนี้ผีพ่อลูกเพิ่นมาหาอีกบ่
เพิ่นยังบ่ทันมาหาเลยค่ะ
โอ้ยังบ่ทันมาหาเนาะครับเนาะเอาครับถ้าอีกรอบหนึ่งครับส่วนมากนี่ผีพ่อลูกนี่ก็บอกแม่น งวดที่ผ่านมา09ก็เข้าจังๆครับท่านผู้ชมเนาะ ผีแม่ลูกอ่อนนี่ก็แม่นคือกันครับแต่งวดที่แล้วนี่พลาดครับท่านผู้ชมเนาะมาบอกอีกแล้วเอากบมาให้ ก็ให้ FC แปลเอากับกบนำกับผักกะแยงจักสิแปลแนวใดนี่บ่าวแอมมาตรงกับบ่ฮู้คือกันครับให้ FC แปลซอยเนาะครับเนาะแต่กบนี่ก็เก่าแน่นอนล่ะล่ะ แต่กบจักตัวก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะครับผม ถือว่าผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นบอกแล้วเดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงนี่สิจดตัวเลขของน้องไม้แก้วไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้มาออกกำลังกายครับ นี่นะเครื่องออกกำลังกายเพิ่นเดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงนี่ก็สิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องไม้แก้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผีแม่ลูกอ่อนครับผมเอากบมาให้ต้มครับถุงหนึ่งเนาะครับเนาะถุงบักใหญ่ว่าซั่นครับบอกเลข3ตัวเป็นการแลกเปลี่ยนครับท่านผู้ชมเนาะ039 039ครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ ผีพ่อลูกครับขับรถมอไซค์แหกโค้งตายครับท่านผู้ชมเนาะบอกเลข3ตัววังสองเสมอที่ผ่านมาครับ920 920เลข2ตัวล่างครับเป็น45 45หรือว่า54ก็ได้เนาะครับ FC เนาะงวดวันที่16มิถุนายนพศ2566ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ